โลกนี้ต้องการแต่พลโลกที่ดี จึงพยายามสร้างสรรค์ให้มีคนดีเกิดมากขึ้น โลกจะได้สดชื่นยืนนานกันต่อไป ทรัพย์สมบัตินี้ดูให้ดีๆเถิด พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า ก่อนที่จะให้ ท่านสอนให้เรารู้จักหา ทุกวันนี้เราไปวัดเราจะได้ยินพระสอนให้แต่เราทาน <coughs> ทานนั้นแปลจริงๆแปลว่าให้ แต่ก่อนที่จะได้มาให้นี่จะทำอย่างไร มันต้องหา หานั้นเป็นคู่กับให้ ได้นั้นเป็นคู่กับเสีย เข้าใจไหม เมื่อหามาได้ แล้วจึงจะมีให้ เมื่อได้แล้วจึงจะมีเสีย พระพุทธเจ้าท่านสอนวิธีหาซะก่อน หาได้แล้วท่านก็สอนวิธีให้ คือวิธีทาน เราพูดแต่วิธีทานมาหลายวันแล้ว วันนี้ขอบอกวิธีหา ท่านสอนว่าให้หาทรัพย์เนี่ย เกี่ยวกับทรัพย์นี่มันมีขั้นตอนอยู่ 4 ขั้นตอน 1 ขั้นตอนแสวงหา 2 ขั้นตอนที่ได้มาแล้วครอบครองมัน 3 ขั้นตอนที่ใช้จ่ายบริโภค 4 ขั้นตอนที่จะทำใจกับมันเมื่อมันหมดไป แน่นอนว่าเมื่อหาได้มาแล้วดีใจที่สุด แต่มันหมดเนี่ยเป็นอย่างไร บางคนทานจนหมด แต่เสร็จแล้วหมดแล้วหาไม่ได้อีกก็กลุ้มใจเสียใจนะ ดังเถ้าแก่แสนที่อาตมาพูดเมื่อวาน พระพุทธเจ้าท่านรับผิดชอบต่อพวกเรา สอนวิธีหา สอนวิธีครอบครอง สอนวิธีใช้จ่ายรักษา สอนวิธีทำใจ เมื่อใช้มันถูกต้องหมดสิ้นไปแล้ว ให้เราเข้าใจไว้ก่อนว่าทรัพย์สมบัติจริงๆนั้นเป็นเพียงอุปกรณ์ เป็นเพียงเครื่องมือ ยังไม่ใช่จุดหมายปลายทางแก่นสารคุณค่าที่แท้จริงแก่ชีวิต ทรัพย์นี้เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือเอื้ออำนวยให้เกิดความสะดวก สะดวกในการกระทำความดี สะดวกในการที่จะทำให้เราเข้าถึงสิ่งที่ดี สะดวกแก่การที่จะทำให้เราดีมีคุณมีค่าขึ้นมาแห่งชีวิต นี่สะดวกในทางดี แล้วทรัพย์นี้ยังเป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์ให้เรานี่สะดวกสบายในการทำความชั่ว เข้าถึงสิ่งที่ชั่วแล้วสั่งสมความชั่วไว้ในตัวเอง นี่มันเป็นของกลางๆ เอาเงินไปหาจ้างฆ่าใครก็ได้ ที่จะทำให้ตนเองไปตกนรกไวๆ เข้าคุกไวๆ ให้บ้านเมืองพินาศย่อยยับเพราะเงินนี่ก็ได้ เห็นไหมล่ะ เขาเลือกตั้งผู้แทนราษฎรที่ซื้อเสียงกันขายสิทธิ์กัน นี่มองในแง่บุคคล มองในแง่สังคม ทรัพย์นี้จะเป็นอุปกรณ์ในการเกื้อกูลต่อความดีความงามแก่สังคม ทรัพย์นี้จะเป็นเครื่องมือสกัดกั้นความชั่ว รัฐบาลต้องทุ่มเทเงินเป็นจำนวนน้อยเอาไปสกัดกั้นปราบปรามเขาค้ายาเสพติด ปราบปรามอาชญากรรมอาชญากร ถ้าใช้ให้มันถูกต้องชอบธรรมก็สกัดกั้นได้ ถ้าใช้ไม่เป็นก็เข้าพกเข้าห่อเข้ากระเป๋าลงกระเพาะของเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ส่งเสริมความชั่วเข้าไปอีก นี่มองในแง่สังคม ทรัพย์นี้ถ้าใช้ถูกจะไปสกัดกั้นความชั่ว เกื้อกูลสังคมให้เกิดคุณงามความดี เอื้ออำนวยแก่การพัฒนาคุณภาพจิตใจของสังคม ถ้าทำไม่ถูกทรัพย์นี้จะไปส่งเสริมความชั่ว สกัดกั้นความดี เกื้อกูลให้ความชั่วระเบิดระบาดความทุกข์ความเร่าร้อนในสังคม เงินที่กล่าวมานี้เป็นจำนวนไม่น้อย คุณแม่นางน้อยขันแข็ง ตาบอดทั้งสองข้าง อายุ 80 กว่าปี ให้ลูกจูงถือไม้เท้ามาถวาย 10,000 บาท ซื้ออาหารเลี้ยงดูผู้ปฏิบัติธรรม เงิน 10,000 ของคุณแม่นางน้อยเนี่ยจากหนองเรือเนี่ย ถ้าเอาไปซื้อเหล้าให้คนกินจะเป็นอย่างไร ความชั่วหรือความดีจะเกิดขึ้น ถ้าเอาไปจ้างหมอลำซิ่งให้มาเปิดฟออยู่ตรงนี้อะไรจะเกิดขึ้น บ่แม่นพ่อใหญ่สิลุกขึ้นขูดแก้วใส่นำเขาพุ้นบ่หั่น <coughs> ข้อยไปเห็นเขาลำยามกลางเว็น จ้างเขามาฟ้อนมาเต้นอยู่สองคน แต่นอกตารางใต้ถุนเวทีนี่เป็นร้อย ไงกุบฟ้อนนำเขา ผัดไปจ้างเขามาเฮ็ดหยัง ฟ้อนเอาเองก็เป็นแล้วปาน เพียงแต่ไปจ้างเขามายั่วมาแอ่วเจ้าของซื่อๆ จ้างเขามาสองคนมาเต้น ตนเองฟ้อนอีกเป็น 20-30 เห็นไหม ใช้ทรัพย์ไม่ถูก สกัดกั้นความสงบไม่ให้เกิดขึ้น ส่งเสริมความวุ่นวาย เกิด ปลุกเร้าจิตใจลูกหลานทั้งหลายจึงใจแตกใจเพทุกวันนี้ เงินทองของคุณโยมทำบุญให้แม่ อย่างคุณโยมแดง 20,000 พี่น้องชาวเมืองนครพนม ทั้งหมด 39,700 บาทวันนี้ ถ้าเอาไปซื้อเหล้าซื้อยา เอาไปซื้อยาบ้ายาม้ามาแจกคนกิน อะไรจะเกิดขึ้น คงจะมีคนที่ลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่ ผัวฆ่าเมียขึ้น นั่น ทรัพย์นี้เป็นเพียงอุปกรณ์ ทีนี้มองเข้าไปลึกๆ ถ้าคนมีทรัพย์ไม่มีศีล หาทรัพย์มาได้โดยไม่ชอบธรรม ไปคดไปโกงไปเบียดไปเบียนสังคมคนอื่นมา ใช้ทรัพย์นี้ไม่มีศีลมีธรรม ทรัพย์นี้จะเป็นเครื่องมือทำลายมนุษย์ ทำลายสังคมมนุษย์ ทำลายความเป็นมนุษย์ ให้มนุษย์กลายเป็นสัตว์ที่โหดร้าย ทรัพย์นี้ถ้าใช้ไม่เป็นจะไปทำลายสังคมมนุษย์ คือคนมีทรัพย์สมบัติมากๆ ดูถูกดูแคลนคนอื่น เห็นคนอื่นไม่มีคุณมีค่า อยากจะพูดจะจาเกลียดชังใครทำอะไรก็ได้ เอาเงินไปจ้าง กรณีที่ลูกจ้างคนมาฆ่าพ่อ อย่างกรณีนายชัยสิริเรืองกาญจนเศรษฐ์เมืองอุบลที่ลงข่าวหนังสือพิมพ์จริงเท็จอย่างไร เงินร่ำรวยถึง 7,000 ล้านบาทมีทุกอย่างสุดท้ายถูกคนร้ายปีนขึ้นไปฆ่า บ้านนายชัยสิริเรืองกาญจนเศรษฐ์เลี้ยงหมาฝรั่งตัวใหญ่ๆไว้เป็น10ตัวไว้คอยสกัดกั้นคนอื่นจะมาทำลาย ซื้ออาหารเลี้ยงหมาเดือนละ 70,000 เลี้ยงซุ่มเหลืองสับลาบอยู่นี่สิเบิดพอ 70,000 อยู่ป่ะเนี่ย นั่งสับลาบอยู่เนี่ย จ้างบอดี้การ์ด จ้างคนคอยคุ้มกันตลอด 24 ชั่วโมงอาวุธครบมือ ในที่สุดไปไม่รอดพระพุทธเจ้าว่าบุคคลจะชื่อว่ามีอายุยืนเพราะทรัพย์ก็หาไม่ได้ มีอายุยืนเพราะโคตรก็หาไม่ได้บุคคลจะประเสริฐสูงส่งจะต่ำช้าเลวทราม เพราะชาติกำเนิดเพราะทรัพย์เหล่านี้ก็หาไม่ได้ กัมมังวิชาจะธัมมาจะสีลังชีวิตมุตตมังเอเตมัจเจนะสุจตินะโคเตนะนะคเนนวา คนจะบริสุทธิ์ จะดีงามด้วยทรัพย์ ด้วยโคตร ด้วยตระกูลก็หามิได้ การกระทำอันดี พูดดีคิดดีทำดี กัมมังวิชา ความรู้ความเข้าใจถูกต้องต่อสัจธรรม ธัมมาจะความมีศีลมีธรรมมีสมาธิในใจ สีลังชีวิตะมุตตมัง ความเป็นผู้มีศีลเว้นจากการกระทำชั่วชีวิตอันอุดม จะเกิดขึ้นแก่ผู้นั้น หลังจากนั้นท่านบอกว่าไม่ใช่จะบริสุทธิ์ ด้วยโคตรด้วยตระกูลด้วยยี่ห้อด้วยทรัพย์ก็หาไม่ได้ จะมีคำสรุปว่ากัมมังวิชาจะธัมมาจะสีลังชีวิตะมุตตมังเอเตมัจเจนะสุจตินะโคเตนะนะทะเนนวา บุคคลจะบริสุทธิ์ด้วยโคตรด้วยทรัพย์ก็หาไม่ได้ การกระทำอันถูกต้อง การเป็นผู้เว้นจากการกระทำบาปการเป็นผู้มีธรรมมี สมาธิ นี้แหละทำให้ชีวิตอันอุดม ก่อให้เกิดความบริสุทธิ์ คำนี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าตรัส อนาถบิณฑิกะเศรษฐีคนร่ำรวยที่สุด อยู่ในเมืองสาวัตถี ไปฟังเทศน์พระพุทธเจ้าที่ กรุงราชคฤห์ ครั้งแรกไปค้าขายมีพี่เมียเรียกว่าลุงเป็นเศรษฐีเหมือนกัน ไปหาพี่เมียเห็นพี่เมียวุ่นวายไม่พูดไม่จาด้วยก็เลยถามว่าลุง มาแต่ละครั้งลุงได้คุยกับผมแต่เรื่องค้าเรื่องขายแต่วันนี้ทำไมจึงวุ่นวายอยู่แต่กับการทำอยู่ทำกินสั่งงานวุ่น ลุงจะมีงานอะไร จะมีงานอาวาหะมงคลวิวาหะมงคลหรือว่าวันนี้พระเจ้า พิมพิสาร จอมเสนาบดีแห่งนครนี้จะมาเยี่ยม เปล่าหรอก ฉันกำลังวุ่นวายให้คนใช้คนงานทำอาหาร ฉันสร้างกระท่อม60หลังจะถวายพระ วัด ให้เป็นที่อยู่อาศัยของพระ พระพุทธเจ้าเป็นหัวหน้า พอได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละขนลุกเกลียวน้ำตาไหล ไม่เคยได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้า โลกนี้จะว่างจากคำว่าพุทโธนี่ นานแสนจะนานกว่าโลกจะมีบางครั้งโลกเกิดมาเป็น20ลูกก็ยังไม่เคยมีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ท่านผู้นี้ได้ยินว่าพระพุทธเจ้าจริงๆหรือจริงๆคืนนั้นนอนไม่หลับคิดถึงอยากจะเห็นหน้าพระพุทธเจ้าคิดไปคิดมากลางคืนกลายเป็นกลางวัน มันสว่างจิตเป็นสมาธิ ไม่ฟังเสียงไม่รอให้สว่างเดินไปเลยไปหาพระพุทธเจ้า เสร็จแล้วได้ไปฟังธรรม ฟังธรรมแล้วเกิดความเลื่อมใส นิมนต์พระพุทธเจ้าไปสาวัตถี ไปสร้างวัดรออยู่ 3 ปี เอาเงินไปเที่ยวถามซื้อที่ดินเหมือนอาตมามาถามซื้อที่นี่สร้างวัด ตั้งแต่เป็นฆราวาสนู่นนะ อยากจะมีวัดที่นี่ เสร็จแล้วก็ไปเจอเศรษฐีเจ้ามานะ ชื่อว่านายสุทัศน์ มีสวนอันร่มรื่น ไม่ไกลไม่ใกล้จากเมือง สงบ ตรงนี้เหมาะเป็นวัดก็เลยไปถามซื้อ เศรษฐีพูดแบบนักเลงให้ พูดใจใหญ่โตๆ ขาย ถ้าเอาเงินมาปูเต็มเนี่ย กลัวเขาจะมีแข่งตนเอง ด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนา บอกคนใช้เอาเงินเอาทองใส่เกวียนเข็นไปปูจนเต็ม พอเต็มแล้วบอกไม่ขาย ไม่ขายก็ไปฟ้องพระราชา บอกให้ผมขนไปเต็มแล้วบอกไม่ขายเนี่ยใช้ไม่ได้ พระราชาก็เรียกมาสอบสวน คนนั้นบอกว่าไม่ได้บอกว่าขาย ถามซื้อผมก็ตีราคาว่าให้ปูเต็ม ท่านก็เลยตัดสินว่าเมื่อใดตั้งราคาแล้วก็แสดงว่าตกลงขาย ต้องขาย ในที่สุดก็เลยจำนน เก็บกวาดเอาทรัพย์เหล่านั้น คืนไปสู่ยุ้งสู่ฉางขาย หมดทรัพย์ไปเป็น 40-50 โกฏิ รวมหมดสร้างเสร็จหมดไป 80 โกฏิ โกฏิหนึ่งมีเท่าไหร่ 10 ล้าน 80 โกฏิ 800 ล้านสมัยนั้น เงินแท้ๆ ไม่ใช่เงินกระดาษ เสร็จแล้วถวายให้พระพุทธเจ้า นายสุทัศน์เห็นแปลกใจ แหมนึกว่าจะมารวยแข่งเราเอามาสร้างเป็นวัด ขอคืน แบ่งกันคนละครึ่งเอาคืนไปซะ 40 ล้านเอาบุญด้วยกัน คนนี้ไม่ให้ ไม่ให้ เดี๋ยวบุญจะหาย พระพุทธเจ้าก็เลยเทศน์ให้ฟังว่ายิ่งให้ยิ่งได้บุญนั้นอย่าเอาคนเดียว เหมือนเทียนเล่มเดียวให้คนอื่นมาจุดมาต่อเป็นพันเล่มยิ่งสว่าง ในที่สุด นายสุทัศน์ก็เลยมอบที่ดินหน้าวัดให้ฟรีๆ ให้เป็นถนนเข้ามา ตรงซุ้มประตูเมื่อได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าแล้วก็เลยไม่เอาชื่อตนเอง ใส่ชื่อเจ้าของเดิมว่าเชตวันมหาวิหาร เพราะนั้นเป็นสวนนายเชต ตนเองชื่อว่าสุทัศน์ นายสุทัศน์นี้แหละคืออนาถบิณฑิกเศรษฐี แต่เราไม่เคยรู้จัก เราก็พูดว่าอนาถบิณฑิกสะอาราเม จริงๆแล้วชื่อแกชื่อว่าสุทัศน์ แต่คนใจบุญมากตั้งโรงทานให้คนทุกข์คนยาก คนทุกข์คนยากก็เลยเรียกท่านว่าอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เศรษฐีผู้เป็นก้อนข้าวของคนไม่มีที่พึ่ง เล้าข้าวใหญ่ของคนทุกข์คนยาก บอกภาษาบ้านเฮา ก็เพลินอยู่แต่การให้ทาน วันละ 400 500 รูป วันละพันให้ทาน พระพุทธเจ้าเตือน การให้ทานของท่านนั้นมีค่าน้อย นะโข คหปติ ตาวติเกเนวะ ตุฏฐิมยัง กรณียา ภิกขุสังฆัง ปัจจุปติฏโต โหติ ยาวะเทวะ จีวรบิณฑปาตะเสนาสนะคีลนะปัจจยะ ดูก่อนท่านเศรษฐี ท่านอย่าหลงภาคภูมิพอใจว่าท่านได้ทานมาก ทานให้แก่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ สร้างเสนาสนะ ให้อาหาร ให้ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค จีวร เครื่องนุ่งห่ม ท่านอย่าหลงดีใจเพลิดเพลินใจ อันนี้มันบุญน้อยๆ ท่านบอก บุญที่ยิ่งกว่านั้น ท่านจงรีบแสวงหา ทิวาปวิเวกายะ รัตติยาปฏิสัลลานายะ กลางวันจงพยายามหลีกหาเวลาทำความสงบ กลางคืนจงหาหลีกเร้นออกจากการงาน นั่งสมาธิให้มันสงบ ท่านก็เลยเปลี่ยนวิธี นอกจากทานแล้ว ศีลแล้วต้องมาภาวนา เหมือนพี่น้อง เหมือนแม่ใหญ่สีดา เหมือนแม่ใหญ่ทั้งหลายที่เป็นเจ้าภาพกล่าวมาเนี่ย ให้ทานแล้วยังไม่พอ มานั่งสมาธิตื่นตั้งแต่ตี 1 ตี 2 มาเนี่ย ทุกวัน เสร็จแล้วจึงได้บรรลุธรรมชัดเจนระดับโสดาบัน พอตายไปแล้ว เป็นเทวดา ก็มาเฝ้าเชตวันที่ตนเองเคยสร้าง ไม่ทำอะไร มาเป็นเทวดาขับเพลงอยู่ในวัด กล่อมเป็นบทเพลง พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านมีหูเป็นทิพย์ท่านก็ได้ยิน เสียงเพลงของสุทัตตเทพ เสียงเพลงของอนาถบิณฑิกะเทพเนี่ย ไม่ได้พูดอะไร พูดแต่ว่า กัมมัง วิชชา จะ ธัมมา จะ สีลัง ชีวิตะมุตตมัง เอเต มัจเจนะ สุชฌติ นะ โข เตนะ นะ หะเนนะ วา เว้าไปเว้ามาแต่ความเก่าอันนั้น พระทั้งหลายก็ถามว่า ทำไมเสียงบทเพลงแห่งเทพตนนี้จึงพูดคำนี้ ว่าการกระทำอันบริสุทธิ์ การเป็นผู้มีศีล การเป็นผู้มีสมาธิเป็นธรรมอยู่ในใจ การกระทำเช่นนี้ชีวิตอันประเสริฐ นี้แหละที่ทำให้สัตว์ทั้งหลายบริสุทธิ์ ไม่ใช่บริสุทธิ์เพราะโคตร เพราะตระกูลร่ำรวย เพราะทรัพย์อันมั่งคั่ง แปลได้เพียงเท่านี้ พระพุทธเจ้าก็เลยเล่าให้ฟังว่า ภิกษุทั้งหลาย นั้นเสียงเพลงของสัมมาทิฏฐิเทพ เจ้าของที่สร้างเชตวันที่เราอยู่นี้ เขาประจักษ์แจ้งถึงคุณธรรมแห่งการภาวนา แห่งการทำจิตอันสงบ เมื่อเป็นเทวดาตายไปแล้วก็อยากจะให้คนอื่นเข้าใจเรื่องทาน เรื่องศีล เรื่องภาวนา อย่ามัวลุ่มหลงแต่เรื่องร่ำรวยอย่างเดียว ทานแล้วจงมาภาวนา อาตมาดีใจที่ท่านเจ้าภาพทั้งหลายเนี่ยให้ทานแล้วก็มานั่งภาวนาอย่างเนี้ย มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากมายเลย เพราะฉะนั้นมีจำนวนไม่น้อยที่ให้ทานแล้วตนเองก็มาทำความเพียร อาตมาดีใจ อาตมาตายวันนี้ก็ดีใจแทนท่านทั้งหลาย เพราะท่านไม่ได้ทานอยู่เฉยๆ พระพุทธเจ้าจึงพยายามให้พระเนี่ยรับผิดชอบการให้ทานของคนอื่น ธัมมิกาลักขาวรณคุตติง สังวิทหติ อุปาสกาสุ เอวะเมวะ กัมมัง กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง เสวิตัพพัง นะเสวิตัพพัง เอวะเมวะ รูโป อาชีโว เสวิตัพโพ นะเสวิตัพโพ เธอจงรับผิดชอบนะ คุ้มครองความถูกต้อง ความเป็นธรรมชอบธรรมนะ ว่ากายกรรมอย่างนี้ คำพูดเช่นนี้ การให้ทานอย่างนี้ การเจริญจิตอย่างนี้ คิดอย่างนี้ พูดอย่างนี้ ทำอย่างนี้ มันถูกไหม มันผิดไหม เธอจงรับผิดชอบ ถ้ามันไม่ถูก จงบอก จงสอนเขา อันไหนมันถูกให้รับชอบ จงสอน จงชักชวน อาชีพ อาชีวะรูโป เสวิตัพโพ นะเสวิตัพโพ อาชีพที่เขาทำอยู่เนี่ยมันควรหรือไม่ควร จงบอกจงสอนเขานะ